ปิยนุชบอกว่าตอนทำอานาปานสติ รู้สึกตัวเบาๆ มือเบาๆ เห็นตัวเองรางๆ เห็นความคิด ส่วนตอนวิปัสสนารู้สึกง่วงเหมือนอยู่ในภวังค์ ควรทำอย่างไรต่อคะ อาการคล้ายง่วงๆแบบนี้เป็นบ่อยค่ะ
ในการปฏิบัติของคุณเองพอรู้สึกง่วงๆนะ ลุกขึ้นมาลืมตาขึ้นมาเดินกลับไปกลับมาไม่ต้องตั้งใจว่าจะเดินจงกรมนะอันนี้บอกเลยนะไม่ต้องตั้งใจว่าจะเดินจงกรมแต่เดินแค่เอาแค่ จะรู้สึกว่าเท้ากระทบกระทบกระทบนะเอาความรู้สึกที่เท้ากระทบนะพอ เอาแค่ความรู้สึกเท้ากระทบอย่างเดียว สัก 2-3 รอบมันจะรู้สึกถึงตัวทั้งตัวที่อยู่ในท่าเดินขึ้นมานะพอรู้สึกถึงตัวที่มันอยู่ในท่าเดิน ชัดเจนแล้วเนี่ยนะมีความรู้สึก เรามีสติตื่นขึ้นมาเนี่ยก็กลับมา นั่งสมาธิใหม่นับหนึ่งเลย นะนับหนึ่งใหม่เลย แล้วพอง่วงอีกก็ลุกขึ้นไปเดินอีกเดินสลับนั่งแบบนี้ไปเนี่ยสำหรับคุณนะน่าจะ รู้สึกถึงความเข้มแข็งของกายของใจควบคู่กันนะครับ แล้วก็เกิด ฉันทะที่จะ นั่งสมาธิให้เกิดความตื่นรู้มากขึ้นกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ